กลับมาวันบันเทิงกันต่อนะฮะช่วงนี้ต้องบอกว่าสตูของเราเนี่ยคึกคักมากนะครับเพราะว่าเหล่าเดอะสตาร์เนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะฮะขอต้อนรับกันแก้มแกงส้มโดมตั้มและกั้งครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
จะบอกว่าวันนี้นะคะ อยากเชิญพิธีกรชายออกไปมากๆเลยอยากสัมภาษณ์เพียงคนเดียว
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวเวลาคุยไม่ทันเนี่ยค่ะ
ขอผมอยู่สักนิดนึงแล้วกันนะ
อ่ะได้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 ช่วยกันสัมภาษณ์นะคะ อยากถามทุกคนอย่างนี้ค่ะว่าเอ่อย้อนเวลากลับไปเลยนะ ตั้งแต่ตอนเริ่มแรกก่อนที่เรามาประกวดเดอะสตาร์นะคะ แต่ละคนเนี่ยมีใครเป็นแรงบันดาลใจในเดอะสตาร์บ้างอ่ะ
ค่ะ
ไปก่อนเลยครับ
พี่แก้มเลยครับย้อนไปไกลหน่อย
อุ้ย
ให้เกียรติพี่สาวหน่อย
แก้มแก้มคะถ้าเป็นพี่พี่ไม่ยอมนะคะ
ก็จริงนะคะ หนูก็แก่สุดในนี้แล้วอะค่ะเมื่อก่อนก็เป็นน้องตลอดแต่ว่าพี่ที่เป็นแรงบันดาลใจของแก้มนะคะ
ครับ
ก็คือพี่สนค่ะ พี่สนเดอะสตาร์
อ๋อปีหนึ่งเลยนะฮะ
ใช่ พี่สนเป็นคนใต้แล้วก็
อ๋อเป็นเพราะเป็นคนใต้เหมือนกัน
ใช่แล้วเขาก็เหมือนกับเหมือนเหมือนเป็นผู้เริ่มต้น
ครับ
ค่ะ
ในการที่ทำให้เรากล้าที่จะมารายการ The Star ด้วย
พี่สนเป็นยังไงนะคะน้อง
ร้อย
ร้อยร้อย
ร้อยมาก
ได้แรง
อ๋อ
โดมแล้วฮะโดมแล้วฮะ
นี่ครับก็รับมาจากพี่แก้มอีกทีครับ ก็คือรับจากพี่แก้มเลย
อ๋อมีพี่แก้มเป็นแรงบันดาลใจ
ตอนพี่แก้มตอนพี่แก้มแข่งผมขึ้นมาเชียร์พี่แก้มที่สตูด้วยนะครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
มาเชียร์พี่แก้ม
ไม่เชียร์พี่รุธครับ
เนี่ยปูอย่างเงี้ย
พูดอยู่ว่าเชียร์
มีแรงบันดาลใจจากพี่แก้มเพื่อมาเจอพี่รุธ
ไม่ใช่ครับ
เชียร์พี่แก้มเชียร์พี่แก้ม
อ๋อโอเคค่ะ
ทุกคนแหละ
คือทุกคนใช่ไหมคะอ่ะอ่ะน้องกั้งอ่ะ
ครับ ของกั้งเป็นพี่บี้ครับ
อ๋อสายเต้นหน่อยนะฮะป๊อปป๊อปเลย
ปีสามเป็นปีแรกที่กั้นดูด้วยครับ แล้วก็เป็นปีที่ชอบเลย
ครับ
ก็เลยชอบมาตลอดเลย
เอาไม่ไม่ไม่ทันดูปีแรกๆเหรอคะปีหนึ่งปีสอง
อยู่อยู่ญี่ปุ่นตอนเด็กครับ
โอ้โห
เข้าอี้
ตั้มบอกเขาไปซิว่าแต่ก่อนตั้มอยู่ที่ไหน
ปีแรกไม่ดูเพราะอะไร
อยู่เกาหลีครับผม
ไปเที่ยว
ทำอะไรฮะ
ไปทำหน้าครับ
อ๋อคือเมื่อก่อนหน้าดีกว่านี้เหรอ
อุ้ย
แล้วไปทำให้มันแย่ทำไมอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวน้องๆเขาเนี่ยเราจะได้รับความสนุกแบบนี้นะคะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ สรุปว่าอยู่เกาหลีแล้วทำหน้าได้แบบนี้
ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อย่าพูดทำหน้าได้แบบนี้ทำหน้าได้แค่นี้
อ่ะถามถามน้องตั้มมากนะคะจะบอกว่าพี่ชอบตั้มมากเพราะว่าตั้มเนี่ยคือทำได้ทุกอย่างจริงๆนะคะแล้วล่าสุดก็คือมีเห็นผลงานละครด้วยนะคะเล่นเพราะมีเธอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
คนละตั้มคนละตั้มคนละตั้มฟูนานมาก
ฟูนานมาก
ฟูนานมาก
ไม่คิดว่าจะเล่น
พี่อันเลิศมาก
ผมไม่ได้เตรียมตัวผมไม่ได้เตรียมตัวกับพิธีกรรายการนี้จริงๆผมไม่คาดคิดว่าผมจะเจอแบบนี้
คือตกลงแล้ววันนี้เราจะได้อะไรบ้างไหมฮะเนี่ย
ได้ได้
ตั้มมีใครเป็นแรงบันดาลใจคะ
จริงๆผมหลายคนมากนะ
ครับผม
ตั้มพูดไปตั้มพูดไป
พูดไป
อย่างปีหกเนี่ยปีหกเนี่ยผมดูแล้วแบบหุยคนนี้คือไอดอลอ่ะ
ครับ
โตโน่ภาคิน
โอ้
สุดยอดมากและอีกคนนึงคนนี้ไม่พูดไม่ได้แฟนคลับเขาเยอะแยะมากมายพี่ฤทธิ์เรืองฤทธิ์
แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
ใคร
ที่เขาเป็นเดอะสตาร์ปีหก
คนนี้ก็เป็นแชมป์อะฮะ
ที่หล่อๆ
อ๋อที่ว่าทำไฟตกกลางรายการนะใช้แสงนี้นะ
ตั้มถ้าพูดใจก็เลิกพี่ไปน้อง
พี่กันพี่กันก็
พี่การ
พี่กันก็เป็นไอดอล
ทีนี้ชอบพี่กันด้วยนะคะ ชอบหลายคนในปี หก นะคะพอมาเจอพี่กันตัวเป็นๆอ่ารู้สึกความหวังที่เราเคยแบบว่า
เออ
ตายตาย
หลงรักอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกอยู่กับพี่เขาแล้วอบอุ่นครับ พี่เขาเป็นคนอบอุ่น
ครับ
อุ่นจนไหม้อะครับแบบ
อันนี้
คืออุ่นจริงๆเขาดูแลดูแลแล้วก็สอนดีครับ สอนดีสอนเราดี
นี่รักกันจริงบางอย่างก็บางอย่างก็แบบว่าช่วย
เพราะเป็นสีโพธิ์ดำมันก็กัดกันอย่างเงี้ย
จริงครับเป็นพี่ชาย
แต่ที่จริงแล้วก็ไม่ได้รักกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รักกัน
อ่ามาที่พี่กันบ้างค่ะ
ครับผม
มีใคร
มีใครเป็นแรงบันดาลใจครับที่มาประกวด
จริงๆก็เหมือนกันครับ เหมือนเหมือนพี่แก้ม
ครับ
คือมีพี่สน ผมดูตั้งแต่ปีหนึ่งเลย แล้วก็มีพี่สนเป็นไอดอล คือแบบว่า เป็นคนที่แบบ เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยอ่ะคือคืออยู่ๆก็มาประกวด
ฮะ ไม่มีอะไร
ขยายความนิดนึงค่ะ
คือหมายถึงว่า
มาแบบ
ไม่ได้เป็นคนที่พร้อมอะครับมาแบบบ้านๆใช่เกงยีนมาประกวดแล้วก็แบบว่าร้องเพลงใต้ๆเอาความเป็นตัวเองออกมา
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าและในวันนี้เธอ
เดี๋ยวอันนี้
ก็มาใส่ในเพลงซึ่งผมรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่แบบ
เอาเอกลักษณ์ของตัวเองมาใช้
ใช่ครับแล้วก็แล้วก็พี่แก้มด้วยอีกคนหนึ่ง
อ๋อชอบพี่แก้มด้วย
ที่ ที่ที่ที่เชียร์มานะครับผมแล้วก็รู้ว่าเขาเขาเป็นเดอะสตาร์ที่แบบว่ามีความสามารถเยอะมากๆใช่
แล้วพอมาเจอพี่แก้มตัวเป็น
กลัวกลัวมาก
กลัวเหรอฮะ
เฮ้ยเขากลัวแก้มจริงตอนแรกตอนที่จะไปร้องเพลงกับเขา
เพราะว่าเขาเก่งมากครับ คือครั้งแรกที่ผมเจอคือตอนที่ผมประกวดเดอะสตาร์ปีหก
ครับ
แล้วก็มีพี่แก้มเนี่ยมาร้องเป็นเรียกว่าเป็น guest ด้วย
อ่า
นะครับในใน week week หนึ่งแล้วก็แบบว่า
ครับ
ต้องร้องกับคนที่แบบเราเคยเชียร์เข้ามาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าเขาร้องแบบพ่นไฟอะครับ
ครับ
คือพ่นไฟแบบ
พ่นไฟพี่กันมาพ่นไฟพี่ป่ะ
ๆพี่ จริงๆ
พ่นเลย
สิ่งที่เกิดขึ้นกับการเป็นเพราะว่าถูกพี่แก้มพ่นไฟ
ครับ
เลยเป็นแบบ
คือตอนแรกผมขาวเนี่ย
เล่นแล้ว
นี่
เล่นแล้ว
เฮ้ยจบแล้ว
เยี่ย
โอ้โหเริ่มมีเริ่มมีพวกกันแล้วนะฮะ
วันไหนไม่ว่างบอกผมนะเดี๋ยวมานะ
ยึดยึดยึด
เข้ากันเหลือเกิน
ไม่พี่ออฟเดี๋ยวแก้มจัดการ
เอาให้จบก่อนเอาให้จบก่อน
เอาให้จบก่อนให้จบก่อนกันฮะ
คือตอนแรกกลัวแต่พอมาร่วมงานกันเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักมากครับ
ครับ
เป็นผู้หญิงที่น่ารักมีเสน่ห์มาก แล้วก็เอ่อช่วยน้องเต็มที่ จากที่พ่นไฟกลายเป็นพ่นความรักพ่นความ
โอ้ย
เอ็นดูน้องอ่ะ
เอ็นดูเอ็นดูอีก
น้องเอง
นึกไม่ออกคิดเอง
จริงๆ
จริงๆ
คือตอนซ้อมกันครับ คือเขาไม่ได้ลดเองหรอก
ฮะ
มีคนเขาบอกว่าแก้มพ่นไฟเยอะไปเอาลงหน่อย
จะบ้าเหรอ ไม่คือเรารู้เวลาเราไปร้องกับใครเราต้องร้องประมาณไหนแล้วเราไปช่วยเขาไม่ได้เราไปเราไม่ได้ไปทำโชว์เราคนเดียว เราไปช่วยเขาเราต้องเต็มที่กับสิ่งที่เขา
professional จริง
ยืนยันยืนยัน
แล้วเขาก็แบบสวยเผ็ดดุขึ้นทุกวันนะ
เออ
เผ็ดดุ
นะแก้ม
สวยขึ้นทุกวัน
นี่นี่คือดีใช่ไหมคะ
ดีค่ะดีนี่คือการชม
วันนี้เรามีภาพจาก
คนนี้บ้าง
ครับ
คนนี้บ้าง
ปีสี่
มีนะฮะ
มีครับมีภาพมาให้ดูครับผมเดี๋ยวดูภาพ
แกงส้มค่ะ
แกงส้มแกงส้มแกงส้ม
ของผมเป็นพี่เอ็มครับพี่เอ็ม
พี่เอ็มอรรถพลนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเอ่อจริงๆ คือชอบพี่เขาเขาร้องเพลงอยู่แล้ว
ครับ
ในสไตล์ร็อกแล้วมีโอกาสได้เป็นบุญหูมากคือได้ฟังสดๆนะฮะ
บุญหู
คือแบบว่าโอ้โหเป็นบุญหูจริงๆ
ได้ฟังสดคือไปเชียร์ที่นั่น
เออเปล่าครับคือเอ่อคือตอนนั้นตอนดูเดอะสตาร์เนี่ยผมดูในทีวี แต่ว่าตอนที่ได้ฟังเป็นบุญหูชัดๆจริงเนี่ยคือตอนคอนเสิร์ตที่ผ่านมา สิบ ปีเดอะสตาร์คือแบบพระเจ้าอ่ะคือแบบว่าเขาตัวจริงมากจริงครับพี่เอ็ม
ค่ะ
สุดยอดครับ
แต่ว่าก็คือคนละสไตล์กับแกงส้มเลยเนาะแกงส้ม
ใช่ครับ
เป็น อาร์ แอนด์ บี
เพราะว่าเพราะว่าต้องบอกว่าแต่ก่อนก็อ่าแนวที่เป็นป๊อปร็อกเนี่ย
ครับ
คือมันเป็นแนวที่กำลังได้รับความนิยมถูกไหม
อ่า
แล้วก็จะมีเอ่อคนที่ร้องเพลงแบบเนี้ยคนที่แบบร้องเจ๋งๆเนี่ยก็จะมีอยู่ไม่กี่คนแล้วพี่เอ็มก็เป็นหนึ่งในนั้นครับผม
มีคำถามหนึ่งที่สงสัยถามแกงส้มส่วนตัวได้ไหมคะ
ครับ ครับ
ทำไมสีผมเปลี่ยนอีกแล้ว
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนตามสภาพอากาศครับ สมมติว่าถ้าเกิดมันหนาวมันก็จะมันก็จะอ่อนครับพอร้อนปุ๊บมันจะเข้มใช่ครับ
เดี๋ยวนะไหนอะ
ฮะอะไรนะจริงเหรอเอาเหรอ
นี่ทรงผมหรือจิ้งจกเนี่ยเปลี่ยนสภาพอากาศเนี่ย
เออนะ
เปลี่ยนยังไงอะ
อันนี้คราวนี้ถามทุกๆคนนะฮะ ย้อนกลับไปถึงวันที่ตัวเองเนี่ยมาสมัครเดอะสตาร์ครับ เตรียมตัวกันยังไง แนะนำให้น้องๆที่ตอนนี้เนี่ยอยากจะมาสมัครเดอะสตาร์หน่อย
ครับครับ ก็ครับ
ไปก่อน
เนี่ยเอารุ่นพี่ก็ได้ครับย้อนไปไกลเหมือนเดิม
รุ่นพี่ฮะรุ่นพี่ฮะ
ฉันอีกแล้วเหรอ
อะไรที่เป็นสาระก็โยนกันเนาะครับผม
ไม่ค่อยรับ
สำหรับแก้มคือตอนนั้นแก้มคิดแค่ว่าแก้มไปทำเต็มที่แล้วก็แก้มอยากเจอพี่โจพี่มันพี่เพชรณตอนนั้นนะคะ แต่พอเข้าไปแล้วเราก็เหมือนกับมันมันมันมีความรู้สึกตื่นเต้นแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าเราตั้งตั้งสติแล้วตั้งสมาธิให้ดีๆแล้วคิดว่าตรงนั้นมันคือ moment ของเรา เรามีเวลาอยู่ตรงนั้นไม่กี่นาทีให้เขาได้เห็นว่าเรารักในการร้องเพลงจริงแล้วเป็นตัวของตัวเองทำมันออกมาให้คน
ครับ
ปรบมือให้หน่อยค่ะ
โอ้โหพี่แมวเอาทิชชู่ด้วยครับทิชชู่
หน้ามันเลยหน้ามัน
อ๋ออ๋อโอ้โหข้างหลังแก้เต็มเลยนะเออ
หลังจากฟังคอมเมนต์ไอ้ยฟังการเตรียมตัวที่ดีไปแล้ว ฟังการเตรียมตัวที่แย่นะครับตั้มครับตั้มเตรียมตัวไง
เตรียมตัวไงฮะตอนนั้น
จริง ๆ แล้วผมว่าไปด้วยความสนุก
อ่า
ไปด้วยความแบบตัวตนของเรา เข้าไปแล้วมีความสุขกับสิ่งที่เรารักสิ่งที่เรา
แล้วทุกวันนี้ตั้งยังไม่หยุดสนุกเลยนะ
ทุกวันนี้สนุกตลอดเวลานอนยังสนุกเลยพี่
เดี๋ยว
ไม่หยุดเลยนะ
แต่มันไม่หลับแล้วมั้ง
ขอคนที่เป็นเรื่องเป็นราวนิดนึงในที่นี้มีใครเตรียมตัวเป็นเรื่องเป็นราว
เออ
บ้างคะให้โดมไหม
โดมครับ
โดม
ก็ถ้าเป็นเรื่องเป็นราวก็ต้องกินให้อิ่มนอนให้หลับครับผม
นั่นไง
พี่เชื่อโดมค่ะ
กันแล้วกัน
ไม่คือก็ต้องแบบว่าเตรียมตัวให้พร้อมในแง่ของ
ครับ
การเตรียมร่างกาย ผมว่าร่างอย่างอย่างหลายๆคนอาจจะบอกว่าเออกำกำลังใจหรือว่าสติอะไรเงี้ยสำคัญ ผมว่าอย่างที่สำคัญก็คือร่างกาย
ร่างกายแข็งแรง
บางทีร่างกายไม่พร้อมไปแล้วโอ้โห เราแบบ
ไม่ได้นอน
เสียงเออไม่ได้นอนแบบไปไปไปต่อแถวทั้งคืนอะไรเงี้ย
ครับ
บางทีเสียงอาจจะแบบไม่ได้เต็มที่เท่าที่ควรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นร่างกายเป็นสิ่งหนึ่งที่ควรจะเตรียมให้พร้อมเหมือนกัน
ใช่อันนี้ต้องพูดถึงเคสพี่ตั้มพี่ตั้มสิบตั้มปีสิบครับ ก็คือตอนแรกพี่เขาคือเป็นนักร้องอยู่แล้ว เป็นนักร้องแบบว่าร้องเพลงตามกลางคืนอย่างเงี้ยฮะ
อ่า ครับ
แล้วเสร็จแล้วคอพี่เขาไม่ค่อยสบายครับแล้วก็วันแข่งจริงอย่างเงี้ยฮะเขาไม่สบายเขา
อ่าฮะ
ไม่สบายคอคอป่วยเป็นอะไร
อย่าลืมพาคอไปหา
เขาเป็นซีแต่ว่าตอนนั้นยังไม่รู้ตัวครับใช่ครับแล้วก็เหมือนเขาใช้เยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วคือก่อนแข่งก็เลยแบบว่าพี่เคยคุยกับพี่ตั้มพี่ตั้มบอกว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยเขาอยากจะแบบน่าจะตรวจสุขภาพแล้วก็เตรียมสุขภาพให้ดีก่อนดีกว่า
อันนี้เป็นคำแนะนำเบื้องต้นเลยสำหรับคนที่ตอนนี้นะคะกำลังแบบอยากจะมาสมัครแล้วต้องเตรียมตัว แต่ไม่แน่นะคะ ปีนี้ผู้สมัครทุกคนอาจจะอุดมสมบูรณ์กันทุกคนพอน้องโดมแนะนำบอกว่า
และ คนเป็นโรคก็มาได้นะเป็นเบาหวานยังมาได้เลย
อันนั้นเป็นทีหลังที่บอกว่าเป็นทีหลัง
เป็นความดันเป็นความดันเลย
เมื่อกี้เห็นโดมพูดถึงเรื่องของการเตรียมตัวได้ข่าวว่าโดมโดมกับกันใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่มาหลายรอบ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง คือพอเรามารอบแรกปุ๊บ
อ่า
รอบสองรอบสามอย่างเงี้ยมีการเตรียมตัวต่างกันยังไง คือมันกลับไปแล้วมันเป็นยังไงฮะ
ครับ คือของการจะสองรอบ
ครับ
นะครับมามาปีแรกคือปีห้านะแล้วก็เอ่อเรามาร้องด้วยความรู้สึกที่ว่าไม่เคยมีประสบการณ์ในการประกวดแบบนี้มาก่อนเลย
ครับ ครับ
ก็มาเจอพี่ๆทั้ง สาม ท่านแบบว่าครั้งแรกเลยก็ตื่นเต้น แล้วก็แบบว่าเหมือนกับว่าเราเรามาเจอความความที่มันมันไม่ใช่บรรยากาศที่แบบเราเคยเจอมานะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเราเราเตรียมตัวมาไม่ดี
ครับ
ก็แบบว่าอาจจะแบบยังไม่พร้อมในเรื่องของของเรื่องแบบของร่างกายหรือว่าเรื่องของแนวเพลงที่ชัดเจน
ครับ
ก็เลยกลับไปใหม่อีกปีหนึ่งแล้วก็กลับมาเอ่อสมัครเดอะสตาร์ปีหก
ฮะ
จนถ้ามีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเราเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นในปีที่หกครับ
คือต้องไปหาความชัดเจน
ใช่ครับ
ให้ตัวเองใช่ไหมคะว่าจะมาทางแนวไหน
ใช่ ใช่
อย่างกันเนี่ยพี่จำได้เพราะว่าดูดูทั้งสองปี
ครับ
ที่มานะคะ แต่โดมอะจำไม่ได้จริงๆว่ามาหลายครั้ง
เออ
โอ้ปีสี่ตอนนั้นมาปีสี่ครับปีสี่ปีห้าแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้เข้ารอบอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
จนแบบว่าพอปีแปดเรากลับไปแล้วไปไปไปผมว่าเรื่องเรื่องหนึ่งคือเรื่องจังหวะช่วงเวลาของช่วงช่วงช่วงโอกาสของคนอะไรเงี้ยประสบการณ์ต่างๆนานาที่เราไปสั่งสมมาอะไรเงี้ยก็มันมีส่วนนะครับบางทีอาจจะไม่ใช่เวลาของเราในปีนี้
ค่ะ
แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยคืออย่าท้อ
ครับ ครับ
จงจงจงเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็มาอีกมาอีกมาพิสูจน์ตัวเองอีกเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเดอะสตาร์ก็มีเปิดโอกาสให้ตลอดเพราะฉะนั้นอย่าอย่าทิ้งมันครับผมอย่าทิ้งความฝัน
คือหลาย ๆ คนอย่างที่บอกไปอย่างอย่างคุณสนนะคะ ที่เป็นไอดอลที่บอกว่ามาแบบมาเป็นตัวเองเลยนะ อาจจะแต่งตัวแบบสบาย ๆ มา แต่ต้องบอกเลยนะคะ คนหนึ่งที่อาร์ตติดตามตอนประกวดนะคะ คือเนียบมาตั้งแต่ตอนประกวดคือคนนี้ค่ะ
อ๋อ
แก
แกงส้ม
ส้มค่ะ
ไม่คือ
เนียบตลอดเลยนะคะ
คือคือตอนมาประกวดเนี่ยต้องเล่าเล่าให้ฟังก่อนว่าคือผมก็มาสองครั้งเหมือนกัน
อ่า
คือมาตอนปี หก ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าครั้งนั้นคือเหมือนเราแบบ คือเราเลือกยังไงเราก็ไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นแบบเราแบบคือเป็นเรียนรอดอมา หัว
skinhead อยู่นะฮะ
แล้วก็ตัวดำๆอ้วนๆเลยครับ แล้วก็มามาร้องเพลง แต่เราก็อยากรู้ว่าเออเขาเขาประกวดกันยังไงเขาเขารับสมัครกันยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาอีกทีตอนปีแปด
ครับ ครับ
มันติดว่าคือผมมาสมัครภาคกลางแล้วน้ำท่วมเลยมีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างจะเยอะอะไรเงี้ยครับแต่ก็คือเราก็ไม่คิดเลยมากครับ เราก็เป็นตัวของตัวเองคือแต่งตัวสไตล์ที่เรา
เป็นคนมีสไตล์อยู่แล้ว
ก็ก็แต่งมาร้องเพลงแบบที่เราอยากร้องอะไรเงี้ยก็
อ่าฮะ
แค่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเราเราก็ทำสิ่งที่เราอยากทำนะครับมามันจะมันจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกผมว่า
อ่า
ครับ
ถ้าถ้ามาแล้วมีความสุขอ่ะมันโอเคละผมว่าวันหนึ่งเรามาเราแค่มาร้องเพลงเสียเวลากับมันนิดหน่อยเราร้องเพลงมีความสุข ได้ไม่ได้ช่างมันแค่นี้มีค่าละชีวิต
อ่าฮะ
จริงๆจริงๆตั้มก็มาสองรอบนะครับ
เหรอฮะ
ตลกผมผมมารอบเดียว
เอาลืมเป๋าตังค์ไงกลับไปเอาอีกรอบนึงมามาถึงแล้วอะแล้วก็ลืมของ
นี่ปูมาเล่นมุก
ปูมาเล่นมุก
เดี๋ยวค่อยมาเล่นมุกกันต่อช่วงหน้านะฮะเรามีอีกหลายเรื่องนะที่เราจะมาคุยกับเหล่าเดอะสตาร์นะครับใครที่อยากจะมาสมัครเที่ยวนี้ เตรียมตัวไว้ดีช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อครับ
เขาจะอยากมาไหมเนี่ย
คุณผู้ชมยังอยู่กับวันบันเทิงนะคะ และแน่นอนค่ะ เราพูดคุยต่อเนื่องนะคะกับเหล่าเดอะสตาร์ค่ะ ซึ่งคนที่อยากจะเข้าสู่ประตูแห่งดวงดาวนะคะกำลังจะเปิดรับสมัครแล้วในวันเสาร์นี้นะคะ ต้องถามบรรดาพี่ๆนะคะ พี่ๆทั้งหลายที่เคยมีประสบการณ์นะคะว่าจะลดความตื่นเต้น เวลามาเจอคนเรือนหมื่นเรือนแสนยังไง คือมันฝ่อตั้งแต่แบบตอนเห็นคนเยอะๆแล้วป่ะ
ตั้งแต่มาต่อแถวแล้วไหมฮะ
จริงครับ จริงครับ
จริงครับ
คือตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่เรามาต่อแถวเนี่ย
ครับ
ผมจำได้ว่าปีแรกปีห้าที่ผมมาเนี่ยอ่าตอนนั้นตอนนั้นต่อที่ตึกแกรมมี่
ครับ
แล้วยาวไปถึงปั๊มน้ำมันข้างๆนะครับแล้วก็แต่ละคนเนี่ยเขาจะแต่งตัวมาเต็มมาก
อ่า
เออ นั่นแหละประเด็นอยู่ตรงนั้นแหละ
แล้วบางคนคือวอร์มเสียงโชว์ด้วยแบบว่าข่มกันอะ
ผมแบบโห
เออจริง
อย่า
และอีกที่หนึ่ง
เราอย่าไปเอาเขามากดดันเรา
ใช่ใช่
จริง
ห้องน้ำอ่ะแนะนำเลยอย่าไปร้องในห้องน้ำดังมาก คือเข้าห้องน้ำแล้วไม่ออกเลยจริงๆเพราะว่าตุกกลัวมากจริงได้ยินเสียงร้องแบบโฮ้ยอย่างเงี้ยโอ้
คือเอาเป็นว่าอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครแล้วกัน
ใช่
คือผมคิดว่าตัวเราเองก็มีเสน่ห์ของเรา แล้วก็แล้วก็อย่าไปคาดหวังกับสิ่งที่เราที่เราต้องการมากจนเกินไป
ค่ะ
สบายๆดีกว่า
กั้งมีวิธีแนะนำลดความตื่นเต้นไหมคะ
ปีล่าสุดเลยนะฮะอันนี้
กดดันเลยฮะ <laughs> ก็ก็จริง ๆ เหมือนพี่การครับ คือจริงไม่ไม่อยากให้ดูคนอื่นคนภายนอก
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ก้างรู้สึกว่าคือที่เราต้องนึกไว้ในใจตลอดคือเราต้องมีความสุขกับการร้องเพลงครับ
ค่ะ
คือเข้าไปอย่างที่บอกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไร
ครับ
แค่เรารู้สึกว่าเราชอบเราเตรียมอะไรมาเราอยากจะนำเสนออะไร เป็นตัวเองมากที่สุดเท่านั้นครับผม
ทีนี้บางคนเนี่ยในที่นี้อาจจะตื่นเต้นใช่ไหมคะแต่ว่าอาร์ตว่ามีสองคนคือเสียงก็ดีด้วย
ครับ
หน้าตาก็ดีด้วย ไม่น่าตื่นเต้นใช่ไหมคะโดมกับตั้ม
ก็ตรงหน้าตาดีก็ขอไม่เถียง
เฮ้ยนิดนึงนิดนึงอายไหมเขา
มันพูดเองมันยังหัวเราะเอง
เขาเรียกว่ายังอายตัวเองอยู่เลยนะฮะ
ก็ก็ก็ตื่นเต้นครับแต่ว่าเอาความตื่นเต้นนะมามาเป็นแรงสู้ ทุกคนสั่นอยู่แล้ว แต่ขอให้เป็นสั่นสู้
อย่าสั่นถอยอย่าสั่นกลัว
ใช่
ให้เป็นสั่นสู้เข้าไว้
ครับผม
ย้ำวันเวลาสมัครเลยดีกว่าฮะ เพราะว่าใกล้จะถึงแล้วครับ วันไหนยังไงที่ไหนครับ ไม่ใช่ที่แกรมมี่ด้วยนะฮะเที่ยวนี้
ใช่ค่ะ
ก็
ที่ไหนนะคะตั้มขออนุญาตตั้ม
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่แปดนะครับผม
ค่ะพฤศจิกา
พฤศจิกายน
ที่ไหนนะคะ
ครับผมที่เอสพนาดรัชดาครับผม
ไม่ใช่เอสพนาดรัชดาลัยใช่ไหม
ไม่ไรครับ
รัชดาลัยจ้ะ
ไม่คนนี้คนนี้เขาแบบว่าเขาจะพูดตลอดว่าเอสพนาดรัชดาลัย
ผมติด
จริงๆเอสพนาดรัชดานะคะอ่ะแล้วเวลาที่เจอกรรมการนะคะ จะทำยังไงเพราะว่าคือเจอคนก็ตื่นเต้นแล้ว
อ่า
เพราะเจอกรรมการทั้งสามท่านอีกอ่ะ
นี่แหละ
ไม่สั่น
นั่นแหละครับ
ไม่ได้เลยนะ
ตอนผมเจอกรรมการตอนแรกนี่เพิ่งรู้ตัวเองว่าเฮ้ยนี่เราเป็นพาร์กินสันเหรอ เหมือนคนร้องเพลงไม่เป็นอะครับแบบสั่นมาก แต่ว่า คือก็มีประสบการณ์ในการร้องเพลงกับกับเวทีมาค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยแต่ว่ากรรมการสามคนนี้เหมือนมีพลังอะไรไม่รู้อะที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าตื่นเต้นและกลัวมากเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยต้องข้ามไปให้ได้สติสำคัญมาก
ตั้งตั้งใจตั้งสมาธิ
สติอะสติ
สมาธิครับ
สำคัญมาก
แกงส้มมาดูชิลตอนเจอกรรมการ
เออชิลไหมฮะ
ดูชิลอ่ะ
คือก็อย่างที่บอกว่าถ้าถ้าเราตั้งต้นว่าเราจะมีความสุขกับการร้องอะเหมือนเราไม่คิดไม่ได้คิดอะไรมากครับ
ครับ
แค่คือก็อย่ามองว่าเขาเป็นกรรมการเขาจะคอยจับผิดเราหรือว่าเขาจะคอยคอมเมนต์เราคือณตรงนั้นคือก็แค่ทำสิ่งที่เราอย่างที่กั้งบอกนำอยากนำเสนออะไรก็ทำไปเลยเต็มที่แค่นั้นนะ
ค่ะ
อ่ะให้พี่ๆฝากให้กำลังใจน้องๆ ที่ตอนนี้กำลังดูดูอยู่แล้วก็อยากจะมาสมัครเดอะสตาร์ครับ
พี่แก้มครับ
พี่แก้มครับเดอะสตาร์สิบเอ็ด
ก็ต้องขอบอกเลยว่าเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะทำทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ครับ
อย่างที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ เป็นสิ่งที่เราอยากจะบอกได้แต่อยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละค่ะว่าคุณจะทำได้เต็มที่แค่ไหน แล้วก็อย่าไปกดดันตัวเองค่ะ ก็มีรับสมัครด้วยที่ภาคกลางแล้วก็จะมีภาคต่อไปหลังจากภาคกลางก็จะเป็นภาคใต้ค่ะ
อ่า
แล้วภาคเหนือ
ใช่
ใต้วันที่
วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนครับ ที่โรงแรมเมโทรโพลจังหวัดภูเก็ต
ครับผมวันที่ ยี่สิบสอง ครับที่โลตัสปางสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่
ครับ แล้วก็สุดท้ายภาคอีสานครับ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ ที่โรงแรมเจริญธานีปรินเซสจังหวัดขอนแก่น
ใช่ค่ะ ถามอีกนิดนึงค่ะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเคยมีประสบการณ์ในการเป็นศิลปินมา มาได้ไหมเวทีนี้
ได้ครับผม
อ๋อแล้วมันจะเป็นอุปสรรคไหม
ครับผมได้ได้ครับคือกั้งรู้สึกว่ามันเป็นความฝัน
ครับ
คือเป็นสิ่งที่เราชอบเราอยากจะทำหรือว่าเหมือนที่พี่โดมพูดไปแล้วครับอย่าท้อครับผมอาจ
ค่ะ
เคยเป็นหรือว่าไม่เคยไม่เกี่ยวฮะถ้าเรามีความฝันแล้วเราเชื่อว่าเรายังมุ่งมั่นอยู่ก็ขอให้มาครับผม
ค่ะ ดี วี ดี Box Set ล่ะคะ
เออ
นี่เลย
ดี วี ดี Box Set ครับผม
พรุ่งนี้
ใช่ครับ The Star ten Years of Love
The Star in
Concert Concert นะครับพรุ่งนี้วางแผงวันแรก
ครับ
ใช่
ครับผมอย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะจ๊ะ
คือไปดูมาจะได้เห็นพี่ๆเป็นแรงบันดาลใจนะที่จะมาประกวดนะคะ
นี่นะครับวันนี้ขอบคุณเราเราเราเดอะสตาร์ทุกคนเราเราเลยนะเราเดอะสตาร์ทุกคนมากๆขอบคุณครับวันนี้หมดเวลาของวันบันเทิงแล้วนะครับคุณผู้ชมรับชมรายการของเราได้ใหม่ สิบเอ็ดโมงตรงทางช่องวันวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ ฉันจะเป็นดาว